โอ๊ย
โอ๊ย
คันจมูกอะฉีดวัคซีนหรือยัง
ฉีดแล้ว
อ๋อโอเคฉีดแล้วก็รอดตัวไปนะคะ
พร้อม Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปกับน้องบองนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน กูไม่จบด้วยนะคะน้องบอง โอ๊ย
โอ๊ย
คันจมูกอะฉีดวัคซีนหรือยัง
ฉีดแล้ว
อ๋อโอเคฉีดแล้วก็รอดตัวไปนะคะ โอ้ยคันจมูกอะ
อุ๊ยแต่ว่าพื้นก็ไม่มีฝุ่นนะ
ไม่ไงคือฝุ่นอะมันไม่ได้มีแค่ที่เรามองเห็นแต่มันมีตามอากาศด้วยฝุ่นอะ
ภายในบ้านนะคะสำหรับคนที่แบบทำความสะอาดบ้านทุกวัน
อืม
ทุกเวลาปัดกวาดเช็ดถูก็แล้วแต่ทำไมยังรู้สึกแบบคันจมูกยุบยิบยุบยิบสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยก็จะแบบมีปฏิกิริยาไวกว่า
อืม อ่าไวใช่
ปกติเนาะแต่ว่าสาเหตุนั้นนะคะเป็นเพราะว่าในอากาศอ่ะมันจะมีมวลฝุ่นที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ
อ่ะ
ทุกปัญหามีทางแก้แล้ววันนี้
เอาจริง วันนี้ วันนี้เอาวันนี้
เราก็เลยมีสินค้าหนึ่งตัวไม่ใช่เราก็เลยมีเจ้าตัว
โอ้ my god
นี่
โอ้
มา
ใหญ่มาก
รีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือเครื่องฟอกอากาศของ
Philips
Philips Air Purifier โอเค
Fire โอ้ยต้องออกเสียงให้สำเนียงถูกๆกันนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะที่เราตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็บอกก่อนว่าคือห้องเราอ่ะแบบว่าเป็นห้องแบบเหมือนเป็นห้องทึบเนาะแล้วอากาศมันก็แบบไม่ถ่ายเทอ่ะฝุ่นมันก็แบบ
ใช่
วนเวียนอ่ะเป็นพวกภูมิแพ้ง่ายด้วยเราก็เลยแบบอ่ะไปหามาว่าแบบมีเครื่องฟอกอากาศไหนบ้างที่มันแบบว่าดีแล้วเขาแบบ
แล้วก็ราคาไม่แรงมาก
ใช่ราคาไม่แพงมาก3,000นิดๆต้องแบบราคาถูกและดีแน่นอนนะคะถ้าเราซื้อ
ใช่เอาน้องไปเก็บฝั่งนู้นก่อน
อ่ะเอาน้องเคลื่อนก่อนนะคะบังหน้าค่ะ
แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพามาดูว่า
มันใช้ยังไงบ้าง
น้อง ใช่หน้าตาน้องเป็นยังไง
อืม อืม
ดูกล่องใหญ่ๆเทอะทะ
เออก็คือใหญ่ใหญ่มาก
ขนาดนี้ ก็คือแบบโอ้โหหนักเอาเรื่องอยู่นะแต่เขาคงไม่ถือแบกไปแบกมาหรอกเนาะ
อืม อืม โอเค งั้นเรามาเริ่มกัน แกะเลยไหม
ได้
อ่ะ แกะเลย
ก็ในส่วนที่เห็นนะคะดีไซน์ภายนอกก็ดูแบบว่าจะ
เรียบหรู
ใช่เรียบหรูเหมาะกับคนที่จัดแต่งห้องอันนั้นน่ะน่าจะไม่ไปแบบติดผิดธีมแน่นอนก็คือ
อืม อ่าก็น่าจะแบบว่าเข้ากับทุกห้องทุกสไตล์
ใช่จะเป็นโทนดำโทนมินิมอลหรืออะไรก็
ค่ะมินิมอ ลอะไรอืมก็ได้
น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าหน้าตาเขาก็
มันเป็นสีขาวไงมันเข้าได้กับทุกลุคอืม
ใช่หน้าตาน่ารักนะแล้วก็แบบตะมุตะมิอยู่อย่าว่าไป
ก็มันเป็นแบบพลาสติกแต่ก็แข็งแรงเนาะ
ใช่ส่วนตรงตัวกรองที่ดูดอากาศเข้าไปก็จะเป็นเหมือนแบบตะข่าย
อ่า อ่ะแล้วก็ข้างหลังของเขานะว่าจะเป็น
ตูดค่ะตูด
ตูดเอาไว้เปิดแผ่นกรองได้แบบว่าซึ่งเราต้องเปิดเลยนะเพราะว่าข้างในอ่ะมันยัง
ใช่เวลาที่ต้องเปลี่ยน เรายังไม่ได้แกะ
ใช่ไม่ใช่ว่าทุกคนไปเสียบปลั๊กแล้วเปิดนี่คือใช้งานไม่ได้พังด้วยนะ
อ่ะ ใช่
นอกจากใช้ไม่ได้แล้วพังด้วยก็
ไฟช็อตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกรองของเขานะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อของมาเราควรจะเช็คทั้งข้างนอกข้างในใช่ว่าแบบเฮ้ยซื้อมาแล้วเอาออกมาฉันเสียบปลั๊กเลยบางคนอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นวิธีการใช้งานที่ผิดนะคะ
ทั้งหมดก่อนใช่ ผิดนะคะ
อันนี้ก็แกะน้องออกมาจากถุงพลาสติกให้เรียบร้อยก่อนและหน้าตาของไส้กรองก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย
อ่ะแล้วพอเราแกะออกมานะคะ เราก็ใส่ไปที่เดิมเลยค่ะ
ตัวนี้มันจะถ้าดูตามนี้นะคะมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา
ก็คือตอนปิดอะเนาะ
ใช่ แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่การใช้งานนะคะ
ก็คือ
อุ้ย
ทุกคนต้องเสียบปลั๊กก่อนนะคะ คืออันนี้เขาให้หม้อแปลงมา
ก็คือน้องจะมาพร้อมกับเจ้าหม้อแปลงตัวนี้นะคะ
เสียบก่อนนะคะ ตึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็
เซิร์ฟ อาหารหน้าไปค่ะ
หันหน้าไปนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ ก็คือเสียบปลั๊กบ้านเราได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ เสียบปลั๊กได้เลย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อย
มันจะมีปุ่มด้านหลังให้เรากด เห็นไหม ก็กดเข้าไปนะคะทุกคน
เป็นสวิตช์เพื่อเปิดนะคะ
อ่ะกดแล้วพอกดเสร็จแล้วมันจะมีไฟขึ้นค่ะ ซึ่งไฟมันจะเปลี่ยน ไปก่อนนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะมันจะดูว่าคุณภาพอากาศเป็นยังไง
ใช่ก็คือว่าพอหลังจากที่เราเปิดเครื่องนะคะเจ้าตัวแรกที่เราจะต้องมาดูคือจะเป็นไฟ LED ตรงนี้ค่ะซึ่งคุณภาพของไฟจะเปลี่ยนเป็นสีตามคุณภาพอากาศภายในห้อง
ไฟ ก็คือ
ซึ่งสีใช่ซึ่งสีน้ำเงินอันนี้ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่อย่างที่เห็นนะคะตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะคะ ไปเปลี่ยนห้องว่าแบบห้องเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วเรามาดูสีไฟว่าแบบมันขึ้นมันเปลี่ยนตามจริงไหม
ใช่
หรือว่ามันแบบว่าเฟกมันอาจจะแบบ
ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนตามจริงก็ได้
ก็คือตอนนี้อย่างที่เห็นชัดตอนนี้เป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวจะลองไปเอาเทียนมาจุดให้มีควันในห้องดู
ใช่
แล้วก็มาดูไหมว่าแบบว่าเอ้ยถ้าเราแบบจุดมีควันในห้องเอ้ยห้องนี้ไม่มีสปีกเกอร์ก็คือไฟน้ำคงไม่ราดหัวเราหรอก
ไฟ ก็เดี๋ยวลองทำการทดลองดูนะ
<laughs> โอเค ได้ค่ะแล้วก็เราจะเริ่มการทดลองให้ดูนะคะ
ไปกันเลย
Let's go เอาละค่ะเมื่อกี้เราไปเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการทดลองมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
พร้อม Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
เดี๋ยว ก็คือเธอก็ไม่เบรกฉันเลยก็คือ
ไม่เบรกค่ะ อยากให้เล่นเล่นเลย เล่นเลย อ่ะ เปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคน ลองจับเวลาไหมว่ามัน 16 นาทีจริงไหมอ่ะ
ใช่ได้
ลองจับเวลาเลย ตอนนี้นะคะ ตอนเวลาบ่าย 3:18 นาทีนะคะ เขาบอกว่า 16 นาทีเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนาะ ก็คือจะทำให้สภาพอากาศในห้องเนี่ยเลิศ
ใช่ กลับมาเหมือนเดิม ตอนแรกเบื้องต้นที่เราแจ้งไปว่าการปรับคุณภาพอากาศภายในห้องอะจากสีแดงแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอะใช้เวลา 16นาทีแต่ก็
16 นาทีแต่เราทดลองจริงนะคะ ก็คือ 36 นาที ซึ่งจริงๆอ่ะ จริงๆมันอาจจะทำได้ 16 นาทีก็ได้เพราะว่าควันที่เราสร้างมาเป็นควันที่มลพิษเยอะอะมันไม่ได้เป็นแค่ฝุ่นที่แบบอยู่ตามห้องอะไรอย่างเงี้ยแค่จะไว้ในบ้านหรือไว้ในห้องแหละ
ใช่ คือ ใช่
ก็เครื่องนี้ก็คือครบแล้ว
ใช่ ใช่ยังเหลือการทดลองอีกอย่างหนึ่งเอาไปไว้แบบว่าพื้นที่โปร่งข้างนอกแบบว่าเหมือนพื้นที่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
พื้นที่แบบ
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำ
งั้นก็ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็
อยู่ที่หน้าบ้านนะคะทุกคน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็
ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง
ใช่อ่ะลอง
แทนนะคะ เป็นพื้นที่โล่งนะ เราก็จะมาทดสอบ เจ้าตัวไฟ LED ว่ามันจะแบบบอกคุณภาพอากาศแม่นไหม
ว่าเป็นแบบสีอะไรนะถ้าเป็นสภาพก่อนข้างนอกด้วยความที่แบบบ้านเราเลี้ยงหมานะแล้วก็น้องออกมาวิ่งเล่นข้างนอกบ่อยอาจจะแบบว่ามีขนหมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีรถขับผ่านตลอดแล้วทีเนี้ยเราจะมาลองดูว่ามลภาวะทางอากาศทางด้านนอกบ้านเนี่ยเป็นสีอะไรซึ่งในบ้านอะอย่างที่เราเปิดไปตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินและ
สีอะไร สีน้ำเงิน
มาเปิดเครื่องเลย พร้อม
ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนไฟ
เครื่องกำลังเริ่มทำงานแล้วค่ะตอนนี้เท่าที่เห็นคือยังเป็นสีน้ำเงินอยู่
ตอนนี้ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะ
เนี่ย จะมองดูให้ชัดๆแดดมันอาจจะแรงนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดได้สักเท่าไหร่ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ 4:16 นาทีค่ะ
ก็ตอนนี้เวลา 4:16 นาทีเราจะกลับมาอีกทีตอน 4:26 นาทีนะคะ
26
ไป
ไป งั้นทิ้งน้องไว้ตรงนี้
โอเคค่ะเพื่อนหลังจาก10นาทีที่เราจับเวลาแล้วผ่านไปแล้วนะคะ
10 นาทีแล้ว
แล้วทีนี้จะเห็นได้ว่า
มันเปลี่ยนเป็นสีม่วง
ใช่ก็ สิ่ง
ซึ่งแปลว่า
สภาพอากาศปานกลาง
เซ็นเซอร์เขาเนี่ยคือแม่นนะ
ใช
เพราะว่าถ้าสมมติเรากลับมาแล้วมันยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เนี่ย
่
อันนี้แปลว่าไม่แม่นแล้วนะ เพราะว่ามันยังไงมันก็คงเป็นสีน้ำเงินไม่ได้อะ
ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงความเหมาะสมอ่ะก็อย่างที่ทางเขาแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่ามันเหมาะที่จะอยู่ในห้องนอนแล้วก็ห้องที่แบบว่าพื้นที่
เขาแจ้งมาว่า ห้องเล็กๆ ไม่เกิน 49
ไม่ได้กว้างมากใช่ทั้งนั้นแบบว่าการที่เราเอาออกมาทดลองแบบว่าในพื้นที่กว้างอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบว่าอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่แต่ว่าพูดถึงว่าการใช้งานเขาแบบว่ามีอะไรแตกต่างไหมคือมันใช้งานได้จริงเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพอากาศได้จริงคุณภาพตรวจสอบได้จริง
ไม่เหมาะสม คือ ได้จริง แปลว่าเซ็นเซอร์เขาแบบแม่น
ใช่
ก็ถือว่าแบบเครื่องเนี้ยโอเคตอบโจทย์
ใช
ดีทุกอ่ย่าง ควรซื้อติดบ้านไว้เลย
ใช่ก็คืออย่างที่เราสรุปกันไปเบื้องต้นตั้งแต่การทดลองอีเรื่องที่แจ้งเรื่องเปลี่ยนแผ่นกรองแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะตัดสินใจซื้อเครื่องนี้ก็แนะนำเลยค่ะราคาแค่นี้ไม่ได้แพงมากเพื่อสุขภาพของเราสุขภาพของคนในครอบครัวของเรา ก็ Philips
Air Purifier ก็เหมาะแล้วก็ตอบโจทย์นะคะทุกคน
Air Purifier โจทย์นะคะ ค่ะแล้วก็ พบ
พบ
กัน
กันใหม่
ใหม่ ที่คลิป หน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ